เอาไงวัยรุ่นนี่คลิปนี้นะกูจะขอฝากถึงไอ้พรรคสีส้มอะไรเนี่ยนะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะนี่กูจะบอกไว้เลยนะเว้ยว่าบางทีนะเว้ยแม่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยบางทีแม่งก็พูดเก่งอะไรเก่งนะเว้ยแต่เวลามันบริหารประเทศเนี่ยแม่งบางทีแม่งก็บริหารประเทศหีหมาหนอนเนี่ยก็เยอะแยะไปนะกูจะบอกให้ <laughs> นี่จะบอกไว้เลยเว้ยว่าไม่ว่ามึงจะเลือกพรรคไหนนะมึงก็มองกันให้ดีนะแต่มึงจะถามกูว่ากูจะเลือกพรรคไหนนะกูขอไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวจะหากูชี้นำนี่มึงถามนี่พวกน้องกูเนี่ยเลือกพรรคไหนนะเอาด้วยเลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่พรรคเยอะพรรคแยะไปหมดเลย
อ้าวอ้าวอ้าวน้องจะเลือกพรรคไหนอ่ะ
ไม่ไม่รู้จะเลือกพรรคไหนเลยครับ พรรคเยอะเลือกไม่ถูก
<laughs> ชัดนะ อันนี้ไม่ได้พูดนะ อันนี้ไม่ได้ชี้นำแล้วแต่จะคิด นี่กูจะบอกไว้เลยนะเว้ยว่าไอ้พรรคเนี้ยนะมันจะอยู่ได้นานนะเว้ยหรือจะอยู่ได้สั้นอะไรเนี่ยกูไม่รู้หรอกนะเว้ยแต่กูจะบอกไว้เลยนะถ้ามึงกล้าเข้ามานะมึงจะมาทำเรื่องที่มึงบอกนะกล้าจะทำแบบว่าทำลายผู้มีอำนาจทำลายทุนผูกขาดอะไรพวกนี้นะถ้ามึงคิดที่จะทำจริงๆนะเว้ยกูจะบอกไว้เลยนะเว้ยว่าถ้ามึงทำด้วยมึงจะอยู่ได้นานหรือจะอยู่ได้สั้นจะอยู่ก็ได้แค่ไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีนะเว้ยกูจะบอกไว้เลยว่าถ้ามึงกล้าเข้ามาทำจริงๆนะเว้ยกูบอกไว้ได้เลยนะเว้ยถ้ามีคนกล้าเข้ามาเปิดนะเว้ยอย่างน้อยเนี่ยกูจะบอกไว้เลยนะเว้ยว่าเดี๋ยวแม่งก็ต้องมีคนตามมึงคือว่ามึงเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังอ่ะมึงเข้าใจป่ะเออเท่านั้นแหละกูก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะเว้ยว่ามึงจะเลือกพรรคไหนอ่ะ <laughs> แหกตาดูเองก็กัน <laughs> โอเครู้เรื่องนะจ๊ะ <laughs> รู้ได้แต่ละกูชอบกูต้องเลือกใคร